รักเรียนรักดีมีพลานามัยไม่เห็นแก่ตัวขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการ w ั s n e w s เค New รอบโลกวพศร,รายการที่เป็น,นําเสนอเรื่องราวดีๆข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้นภายในรัวโรงเรียนเป็นพิเศษสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตาเขเขตหนึ่งให้ทุกท่านได้รับทราบดิฉันนางหน้าที่มณฑงเอียรครูโรงเรียนเุทพิเศษครูหน้าทา่าน และหนูเด็กหญิงวิชาพิทักษ์ประธานสภานักเรียนโรงเรียนวัดพรเศษปีการศึกษา2 5 6นนุ่นค่ะโอกาสแรกนี้นะคะทางโรงเรียนวัดพริเศษขอแสดงความยินดีกับนายอศพรศิริศักดิ์ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพริเศษซึ่งท่านได้เดินทางมารับตำแหน่งที่โรงเรียนของเราเมื่อวันที่6ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะท่านเป็นผู้บริหารมืออาชีพท่านจะมานำพาโรงเรียนของเรานำพาการบริหารภายใต้วิสัยทัศน์ที่กว้างไกลค่ะ ได้ไประชุมข้าราชการครูและบนคลากรทางการศึกษาเพื่อเป็นการเตรยียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่สองโดยได้ชี้แจงวิสัยทัศน์และนโยบายการปฏิบัติงานให้ทุกคนได้รับทราบเพื่อนำไปใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานโดยได้จัดประชุมไปเมื่อวันที่30ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะหลังจากนั้นในช่วงวันที่6-10พฤศจิกายนที่ผ่านมาทางโรงเรียนได้จัดการประชุมผู้ปกครองภาคเรียนที่2ขึ้นท้งนี้เพื่อปิดโอกาสให้ผู้ปกครอง ได้รับทราบผลการเนินงานของโรงเรียนหลังจากนั้นมีโอกาสที่ผู้ปกครองได้พบปะคุณครูประจำชั้นที่โรงเรียนเพื่อรับทราบผลการเรียนของนักเรียนและได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถึงธี่การดูแลและพฤติกรรมต่างๆของนักเรียนเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ที่ดีต่อนักเรียนค่ะคุณครูน้าคะโรงเรียนวันคอนิเศษของเรามีกิจกรรมดีๆมากมายท้งพัฒนากายพัฒนาใจเริ่มกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะใช่ค่ะในช่วงเช้านะคะทุกคนในโรงเรียนของเรา ท่านผู้อำนวกยการคณะผู้บริหารและครูทุกคนรวมไปถึงนักเรียนตัวเล็กๆด้วยเราจะออกกําลังกายเพื่อปลุกความตื่นตัวให้พร้อมกับการเรียนรู้ค่ะนอกจากนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะมีการมอบเกียรติบัตรและวุติบัตรแก่นักเรียนโรงเรียนทุกคนวิเศษซึ่งมีนักเรียนดีนักเรียนเก่งมากมายทั้นนั่นกิจกรรมเด่นในช่วงเดือนที่ผ่านมามีอะไรบ้างคะนุ่นกิจกรรมแรกกิจกรรมการแข,นขน่งขันคณิตศาสตร์เด็กหญิงแภัฒบริรักษ์นรากร ชั้นประถมศึกษาปีที่5รับ1ได้รับารางวัลโรเชน่าเลิศอันดับที่2การแข่งขันซูรุกุรุ่นประถมศึกษารายการ S2 Pro Crossword Game A Match คำคมและซูรุกุชิงแชมป์ภาคใต้ประจำปี2566ซึ่งแข่งขันไปเมื่อวันที่4พฤศจิกายน2566ณศูนย์การ, 25, รค,คา้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีค่ะเก่งมากเลยนะคะและนะักเรียนของเราก็เข้าร่วมรายการนี้อย่างต่อเน,นื่องค่ะ นอกจากโรงเรียนของเราจะชื่นชมคนเก่งแล้วก็วยังสรรเสริญคนดีด้วยค่ะกิจกรรมต่อไปนะคะนุ่นโครงการของหายได้คือเด็กดีสีวัดควรได้มอบเกียรติบัตรแกร่เด็กหญิงวิชาภาสทธินนท์นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับสองที่เก็บโทรศัพท์ราคาแพงได้และนํามามอบส่งคุณคืนเจ้าของค่ะนะ่าชื่นชมนะคะความซื่อสัตย์ถือเป็นคุณธรรมเด่นของนักเรยีนเรยนโรงเรียนวัดคนพิเศษค่ะ กิจกรรมต่อไปเป็นการส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนครั้งที่27ระดับประถมศึกษาตอนปลายแข่งขันที่ไหนอย่างไรคะนุ่นแข่งขันณโรงเรียนวิเชียนมาตุจังหวัดตรังเมื่อวันที่18พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะโรงเรียนวพนนิเศษของเราส่งเสริมนักเรียนเข้า่ืมกิจกรรมที่หลากหลายรู้ราบใช่ไหมคะเมื่อว,วันที่18-19พฤศจิกายนที่ผ่านมาน้องๆตัวเล็ก ระดับชั้นประถมจกษาปีที่1และ2และใช้ชื่อทีมว่า the b ks team ได้รับารางวัลชมเชยจากการแข่งขัน to be number one team design ไ,ไทยแลนด์ณศูนย์าการค้าจากรอนจังหวัดพิจิตรในชมมลิปกลคำนุ่น น้องเก่งมากเลยนะคะคุณครูน้าค่ะหนูทราบว่าในช่วงปิดเทอมฤดูร้องน้องๆมาสอนทุกวันเลยค่ะใช่ค่ะน้องๆเองก็มีความตั้งใจและครูผู้ฝึกสอนก็มีความมุ่งมั่นรวมไปถึงการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากผู้บริหารด้วยโรงเรียนของเราส่งทีมเข้าร่วมรายการนี้อย่างต่อเนื่องค่ะในส่วนของการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะคะโรงเรียนของเราก็ส่งเสริมสนุนมีกิจกรรมอะไรบ้างคะใช่ค่ะ นักเรียนชุมชนาฏศิลป์ร่วมทำการสแสดงชุดวิจิตรศิลป์ทินเมืองตรงังในงานมาแต่รังซึ่งจะระหว่างวันที่22-26สตุติกายน2566ณบริเวณถนนตลอดแนวคลองห้วอยางเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวจังหวัดตรังของเราเป็นการให้ความร่วมมือกับชุมชนค่ะใช่แล้วค่ะโรงเรียนก็เคอพิเศษของเรานะคะให้ความร่วมมือกับกิจกรรมต่างๆของชุมชน อย่างสม่ำเสมอค่ะนึกค้ะกิจกรรมใหญ่กิจกรรมเด่นเลยของเดือนพฤศจิกายนน้องๆชอบกันมากเลยแจง้งี้ท่านผู้ชมทราบสิคะค่ะคุณครูนาดนั่นก็คือกิจกรรมลอยกระทงประจำปี2566 งแน่นอนค่ะจัดขึ้นในวันลอยกระทงที่27พฤศจิกายนที่ผ่านมานอาคารอนิประสงค์ค่ะมีกิจกรรมหลากหลายทั้งการประกวดหนูหน้อยนอพามาศสาวน้อยนอพามาศและการประกวดร้องเพลงเราไปชมคลิปกันนะคะเชิญชมค่ะสวัสดีค่ะ Welcome to the l อยก t o n ง Activity at Wat k h r a n i s e t School As we all know that Lagatong like Festival is one of the more romantic and photogenic events in Thailand. Lai like takes place on the evening of the 12th month in the traditional lunar calendar, which is for in the month of November. We make and use all Gatong to thank the goddess of the water and river of Pramakonka and to show the respect to Buddha.

ระดับชั้นปฐมศึกษาปีที่6เพื่อต้องการเลือกสถาบันในการศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะคะโดยมีโรงเรียนและสถาบันที่มีชื่อเสียงทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัดมาแนนแนวมากมายค่ะอาทิเช่นวิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุงโรงเรียนดานใยร้อยโรงเรียนปัญญาวิทย์โรงเรียนมัธยมบัณฑิวิเศษมูลนิธิทั้งนี้เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนได้รับข้อมูลที่หลากหลายประกอบการตัดสินใจว่าตัวเองต้องการจะเรียนในสถาบันใดสายการเรียนไหน หรือว่าวิชาชีพเฉพาะใดที่ต้องการจะศึกษาต่อค่ะทุกท่านคะวันนี้เราได้นําเสนอข้อมูลข่าวสารกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในรั้วโรงเรียนพิเศษได้ครบถ้วนแล้วนะคะพบกันใหม่กับ WKS News รอบรัวพศประจำเดือนธันวาคมท่านสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ Facebook YouTube หรือ Tik t o k ของโรงเรียนพิเศษ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ